ทุกคนเชื่อไหมว่าโรงแรมติดทะเลสวยๆ แบบนี้อยู่แค่พัทยาเอง วันนี้เราจะพามาพักกันที่ The Monttra Pattaya นะ ตอนเห็นรูปครั้งแรกคือคิดเลยว่าจะตรงปกไหมทำไมในรูปสวยจังเหมือนทะเลภาคใต้เลย แต่พอมาเจอของจริงคือตรงปกมาก วิวทะเลที่นี่คือสวยแบบตะโกน บรรยากาศชิลสุดๆ ตัวโรงแรมเขาจะตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักนะ location ดีมากๆ และที่นี่คือเหมาะสำหรับการพักผ่อนจริงๆ เพราะเขามีพื้นที่สีเขียวเยอะแถมลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยนะ ที่นี่เป็นโรงแรมขนาดไม่ใหญ่มาก มีแค่ 23 ห้องเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบพักผ่อนแบบสงบชิลๆ ที่นี่คือตอบโจทย์เลย และที่เราชอบมากๆเลยคือช่วงพระอาทิตย์ตก ที่นี่สวยและโรแมนติกมาก ถ้าใครพาแฟนมาพักที่นี่ รับรองแฟนประทับใจแน่นอน ตัดภาพมาที่ห้องพัก วันนี้เราพักกันที่ห้อง Garden Suite นะ ขนาดห้องก็กว้างขวางกำลังดีเลย นอกห้องก็มีระเบียงด้วยนะ และในห้องเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมพวก amenity เนี่ยก็มีให้ครบทุกอย่างเลย ส่วนห้องน้ำเขาก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งดีตามมาตรฐานเลย และที่แฟนเราชอบมากๆ คือมินิบาร์ที่นี่เราสามารถทานได้ฟรีทั้งหมดเลย และช่วงบ่าย2ถึง4โมงเย็นที่นี่ก็มีของว่างให้ทานฟรีด้วยนะ แถมยังมีไอศครีมเย็นๆชื่นใจให้ตักทานได้ฟรีไม่อั้นด้วย ในส่วนของมื้อเช้าที่นี่จะเป็น à la carte บุฟเฟ่ทำสดๆ ใหม่ๆทีละจาน เราสามารถสั่งได้ฟรีไม่อั้นตามเมนูในรูปนี้เลย และนอกจากนี้เขาก็ยังมีมุมบุฟเฟ่เล็กๆ ให้ตักทานได้เองอีกด้วย ยังไงถ้าใครจะมาเที่ยวพัทยาลองตามมาพักที่นี่ดูนะ ชิลมาก